นี่ครับ สวยๆอีกแล้ว มานอนครับมานอน รถเลยพี่น้อง กินหอมๆคือจังหวานไฟ หอมๆก็จังหวานไฟครับพี่น้องสวัสดีอยู่กลางโคกกลางป่าอีกแล้วครับ
สวัสดีครับ
ออกมาหน้าครับมื้อนี้ มาพ้อเห็ดครับพี่น้อง หมู่บ้านบ่ได้มาเบิ่ง มันเฒ่าเบิดแล้ว โอ้ยข้าแต่ยาก เอาก้ากับพญาศักดิ์มันละเฒ่าเบิดแล้วเห็ด เสียดาย ครับ หมู่บ้านบ่ได้มาเบิ่งครับ หมู่บ้านบ่ได้มาเบิ่งมันละเฒ่าเบิดแล้วครับนี่ กินได้บ่ซุมนี่ เอาไว้มันเป็นเชื้อครับ ผู้ลางคนบอกว่า เห็ดนี่ ต้องตัดขามันออกมันสิได้มีเชื้อ ไว้ให้เรากินปีหลัง สปอร์เห็ดมันอยู่ตรงนี้นะครับ นี่ครับตรงดอกมันครับใต้ร่มมันนี่ครับ สปอร์เห็ดบ่ได้อยู่หากอยู่ขาเด้อครับพี่น้อง ส่วนน้อยครับส่วนหลายสปอร์เห็ดสิอยู่นี่ครับ อยู่นี่ครับอยู่ พอเห็ดมันแก่สปอร์มันก็สิร่วงลงมาเกิดเป็นเห็ดดอกไม้ครับ ครับสปอร์เห็ดสิอยู่ตรงนี้ครับ บางคนบอกว่าปาดเหงามันน้ำมันจังสิมีเห็ดให้กิน ปีหน้าว่าซั่นว่า อันนี้ เท่าที่ผมได้ยินมาแบบนี้ครับสปอร์เห็ดอยู่พี่ครับ อยู่ตรงดอกพี่ครับ สปอร์เห็ด จั่งซี้ก็คือสิปล่อยให้มันแก่เป็นเชื้อต่อไปครับ อันนี้พอได้อยู่ครับ หลายดอกอยู่พี่น้อง นี่ แก่ไปแล้วครับนี่ คุณดอกหนึ่ง มาประท่านครับ เมื่อวานขันมาเบิ่งสิได้หลายดอกอยู่ครับ นี่พี่น้อง เท่าแล้วล่ะครับบ่เอาดอกปล่อยไว้เขาเกิดใหม่ซะ คุณดอกหนึ่งครับพี่น้อง ปานเทเลอร์อยู่ เห็ดขาวเด้อครับบ่แม่นเห็ดไข่เด้อครับเห็ดขาว นี่อันนี้ก็แก่แล้วครับ แก่ไปแล้ว มีขาวด้วยพี่น้องเก็บกินมั่ว ข้าวอยู่หนองบัว เสียชีวิตย้อนกินเห็ดครับ นี่อันนี้พอได้ครับนี่ อันนี้พอได้ครับนี่พอได้พอได้ ไปแกงไปยังก็ได้คือกันครับเห็ดขาว คือเห็ดไข่ล่ะครับแต่ว่าแห่งบ่มีกลิ่นหอม ดอกหนึ่งครับ เอ้ย เสียดาย คุณนะ โอ้ขี้กือกินเลย ทั้งขี้กือทั้งบักหอยทาก <laughs> ขอซะ ขอซะเด้อ เอ้ยเอากินซะแก่แล้ว ดอกนี้ได้ครับ ว่านบ่ได้มาเบิ่งพี่น้องเอ้ยมันเสียดายแต่ ได้ปนอยู่ได้ครับเนี่ยกันมาเมื่อวานนี่ หลายดอกอยู่ ได้ซ้ำนี่ครับ ซุ่มที่เหลือไว้ครับคุณ เหลือไว้ครับ เหลือไว้ให้มันเกิดใหม่พุ่นครับ พุ่นก็แม่น พุ่น เหลือไว้ให้มันเกิดใหม่ครับ เสียดายเสียดายเสียดาย นี่ซุ่มที่เอาครับซุ่มที่เอามีซ้ำนี่เลยพี่น้องเอาได้ซ้ำนี่ครับ อันนี้เห็ดแดงครับพี่น้อง เห็ดแดงเห็ดน้ำหมาก นี่ ขากันแดงๆหาไปหามามันสิได้ป่นได้แกงอยู่บ่พี่น้อง นี่ครับอีกดอกหนึ่งครับนี่ เห็ดขาว นี่ครับ โอ้ยขี้ไก่เกิดกิน เห็ดขาว ออกบ่หลายดอกครับพี่น้อง เพิ่งแมลงกินขี้ไก่เกือกิน ครับ มาพออีกแล้วเห็ดขาวเหมือนเดิมครับ เอามาทางนี้อีกนี่เลยครับ ยัง นี่แต่เห็ดขาว ว่านเขาหรอบ่
แล้ว
เอาคือว่านไว้แต่
ห่วยบ่วานไว้บ่วานก็สิคือมื้อวานนี่เนาะ
<laughs> เสียงไปสัก ได้เห็ดไข่อีกดอกบ่
แล้วกูพอจะขึ้นมาเนาะ
เออเสียดายครับ ขี้เกลือกิน
เก่าน้ำมันมันออกนี่
เห็ดขาว
แต่เหลือบ่ออก
เอาของพี่มันเป็นออกอยู่ มีสวย
มีกล่องมันเนาะ
ฮะ
ดอกนึง
นี่ครับเห็ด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  เห็ดครับเห็ดครับเก็บไปเก็บมาก็สิบ่ได้ป่นอยู่ติพี่น้อง ได้ป่นใส่แมงดาอยู่บ่ โอ้ ได้ป่นอยู่เด้อพี่น้องเก็บไปเก็บมา เห็ดกินบ่นี่
บ่
กินบ่ได้ติ
บ่ เห็นว่าเขาตายอยู่เมื่อคืน
<laughs>
ที่เขาหา
เห็ดขาวพี่น้องฝนก็มา
โอ้ยตะกร้าดูเต่าลงไปอัตตะกร้าด้วย
ฝนก็มาละ
โอ้ยตาคือเหาะแท้
เป็นทั้งในกับแม่น
ตาเหาะแท้ตา
โอ้ยฝนแห้งแล้วบัดนี้ กล้องอยู่ถุงผ้าเลยเปียก
เอาลงไปก่อน
หลายดอกต้น
หาดีๆมันสิไปเกี่ยงด้วยเนี่ย
เห็ดขาวครับส่วนหลาย นี่กี่ว่า โอ้ยฝนแห้งแล้วไปเบิ่งกล้องก่อนพี่น้องกล้องสิเปียก เห็ดครับพี่น้อง ฝนตกไล่เลยหนีมาเถียงก่อนครับ มาเถียงเศร้าปะนะ จากแล้วเปียกหมดครับเสือ เท่าไรเป็นเห็ดขาวครับ เห็ดขาวเห็ดขาว เอาได้หลายเติบอยู่ด้วยเลย หลายเติบอยู่ด้วยครับ พ่อใหญ่ศักดิ์ได้ทำการหว่านเมล็ดพันธุ์ข้าวไว้เรียบร้อยแล้วครับพี่น้อง หว่านเรียบร้อยแล้ว ลุ้นแต่มื้อนี้อย่าให้ฝนตกแห้งครับกามันสิเหาะ ลกยากยากครับพี่น้องงานนี่ โปดขึ้น นำต้นกล้า เตะว่าซั่นซั่วสิออกครับ ผู้ลางคนว่าอย่าให้ข้าวเหนียวกับข้าวเจ้าปนกันอีกเด้อปีนี้ว่าซั่นครับเพิ่นจำได้ปีที่แล้ว กล้าข้าวเหนียวกับข้าวเจ้าปนกันเพราะว่า ถอนร่วมกันไว้ครับ ถอนมัดกล้าร่วมกันไว้แล้วฝนมาแห้งน้ำมาแห้งพัดกล้าข้าวเหนียวข้าวเจ้า ปนกันครับ ปีนี้พ่อกับว่านข้าวเหนียวข้าวเจ้าไว้งานเดียวกันนี่ก็ครับฝั่งนี้เป็นข้าวเหนียวครับ ฝั่งนี้ใหญ่ๆนี่เป็นข้าวเหนียวครับข้าวเจ้าน้อยนึงอยู่หั่นครับที่เพิ่นกั้นไว้นะครับเป็นร่องน้ำไว้ ว่านข้าวเจ้าไว้ข้าวเจ้าก็น่าสิดำอยู่งานสองงานครับดำพอได้กิน ส่วนหลายที่เฮ็ดเป็นข้าวเหนียวครับ ห้อยซักเพิ่นสิใส่ข้าวเหนียวส่วนหลาย ทางนี้เป็นข้าวเหนียวครับนี่ โซนนี่ ข้าวเจ้าน้อยหนึ่งอยู่หัวงานหน้าแหละครับ น้อยหนึ่งครับ พอได้กิน เพราะว่าบ้านผมก็ ที่บ้านก็ชอบกิน มักกินข้าวเจ้าอยู่คือกันครับ ใส่ไปพอได้กิน ได้เห็ดเฟี้ยงมาดอกหนึ่งครับพี่น้อง กับผักบุ้ง ยอดงามๆฝากกันแล้วมาอีกแล้วครับ เที่ยวแตะสิตกฝนก็ได้ เอ้ยบ่งาจักเที่ย บ่แม่นหยังเด้อครับพี่น้อง ปุ๋ยอ้อยกับบ้านใส่ครับร่องอ้อยกับบ้านจีดอยู่ หญ้าอ้อยกับบ้านสีดอีกบัดนี้ มองอ้อยพ่อปลูกไม้ก็ น้ำขังท่วมเหลืองแล้ว ตกคักตกแน่ฝนก็ได้ ปุ๋ยอ้อยกับบ้านใส่อยู่บัดนี้ เลย ตกมาห้ำกาพญศักดิ์ซะเนาะ ไปขึ้นไปซาไปฮะซิดเบ็ด จังน้อยครับ เพื่อได้ปลาไปกินบ้าน หาซิดเบ็ดจะข้าวกันพี่น้อง มืดฟ้ามัวดินมากแล้วครับพี่น้องเก็บของ ไปหาเศร้าเตียงก่อนครับ ตกปลาได้ไปนิ่นสองตัว พูดนะล่มครับเบิ่งล่มครับ แหลมาแล้วพูดนะ ข้ามกาพญศักดิ์แท้ๆแล้วพี่น้องไปครับหาเศร้าเตียงก่อนครับ กินบักม่วงกับบรรยากาศฝนตก พญศักดิ์นั่งรุ่นอยู่น้ำที่ท่วมตะกร้าครับ ว่าสิโค้งอ้วยเข้าบ้านแล้วพี่น้อง ผักหวาน บ่มีไผมาเก็บ จน ยอดยาวแล้วครับ โอ้ย เอาพี่น้องเก็บเอาจักหน่อยครับ เสียดายเนาะครับเนาะ ผู้เพิ่นบ่มีเพิ่นก็คือสิอยากคัก ได้ซื้อกินเอา อันนี้จนยาวแล้ว พู้นน่ะ ยอดหลายอยู่ครับพี่น้อง เดี๋ยวผมเก็บเอาจักหน่อยครับ ได้มาแล้วครับผักหวานครับ สองต้นครับพี่น้อง เสียดาย เสียดายก็เลยเก็บครับ บรรยากาศหลังฝนตกพี่น้อง ยังเหลือผักป่าอีกชนิดหนึ่งครับเดี๋ยวพาพี่น้องไปเก็บอีก ยังเหลืออีกชนิดหนึ่งครับ นี่ครับพี่น้อง ผักอีกชนิดหนึ่งครับ ขึ้นตามป่าครับ หวานตูบหมูครับ หวานตูบหมูมันงัวเจียว เมียไปกินเป็นผักเอากลับบ้านไปกินเป็นผักครับ หวานตูบหมู ที่จริงมันสิเป็นม้วนๆนะครับอันนี้คือมันน่าจะแก่เติบแล้ว ที่จริงมันจะเป็นม้วนๆครับ ที่มีหัวอยู่ข้างในครับ สรรพคุณทางยาหลายได้ครับเนี่ย ยาอายุวัฒนะ กินหอมครับกินหอม มกใส่กระป๋อม มกใส่กบครับ ลวกจิ้มน้ำพริก ก็ได้กันอันนี้กำลังสิตุ่มๆจังหน่อย นี่ครับ หวานตุบหมูหรือว่าเปาะปลาพี่น้อง อันนี้ขึ้นอยู่ใกล้ๆกับดอกกระเจียวเลยครับพี่น้อง หวานตูบหมูครับ อันนี้กำลังเป็นอันนั้นเลย กำลังพันครับนี่ กำลังพัน อันบานละ นี่แหละเพิ่นว่าอันซ้ำนี่ครับพอดีกินครับกำลังม่วนๆอยู่นี่ แม่นตัวนี้โอ้นี่ก็แม่นครับนี่ น้อยอยู่ กำลังติ้มๆขึ้นมาครับ อันนี้ดอกกระเจียวนี่ ยังหาบางอีกครับพี่น้อง หลายเติบอยู่เด้เห็นไว้หลายอยู่ดอกครับแต่ว่าบัญญัติสิเอาแต่มันอยู่ไสเนี่ย หาพ่อบ่เท่านั้นล่ะ นี่ครับ เพิ่นว่า หัวของว่านตัวนี้เอาไป ผสมกับตัวยาอื่น เป็น ยาอายุวัฒนะครับ กิ้งกือด้วย กิ้งกือกิ้งกือ ยามสิเอาหาบ่เห็นครับ ปัญญาเก็บเห็ดแล้วส่งเห็นหลายอยู่ นี่ครับพี่น้อง กำลังขึ้นครับนี่ กำลังขึ้น ม่วนดีขนาดครับกำลังขึ้นนี่ ครับโอ้ ซิมสดให้เบิ่งครับ สดๆเลยพี่น้อง กินหอมๆ คือจังหวานไฟ หอมๆคือจังหวานไฟครับ หอมดี เบิดแล้วครับเมื่อกี้ได้เห็ดมาสองดอกเห็ดขาว แม่ป้าได้เห็ดไข่ บานแล้วพี่น้อง หอมดีครับ ทั้งเห็ดได้ทั้งหวาน ออกมาหน้าก็ได้น้ำกินนะครับ นี่สวยๆครับนี่ สวยๆเลยพี่น้อง ฝนก็ลงเม็ด สวยครับอันนี้ กำลังตุ่มๆนี่ครับ สวยๆอีกแล้ว อ่อนๆครับอ่อนๆ บานทุบมุมครับ ได้เห็ดมาเติมครับนี่ ได้เห็ดมาเติม เต็มตะกร้าหน้ารถครับ หลายอย่างหลายแนวอยู่ตัวละ ออกมาหน้าเทียก็ได้ อันนี้ผักหวานครับ เดี๋ยวใส่ถุงพายก่อน ใส่ถุงก่อน เห็ดก็ได้หลายเติบอยู่ด้วยพี่น้อง ผลงานพี่น้องอันนี้เห็ดครับ เห็ดปลาเห็ดโคกครับ มันจะได้แกงอยู่วะครับ เห็ดปลาเห็ดโคก ใส่ปลานิ่น2ตัวกลับบ้าน แล้วก็หวานตูมุมนี่ครับซุ้มนี่ บัดตอนเห็นลายอยู่ด้วยครับบัดตอนหา บ่เห็น ตอนหาเห็ดละเห็นหลายอันอยู่ครับ อันนี้กำลังจุ่มๆ โอ้กินขนาดถือไว้ไกลๆจริงๆยังได้กินครับ ถือไว้ไกลๆจริงๆยังได้กินหอม คล้ายๆกับหวานไฟนะครับ หวานไฟภาษากลางนี่น่าจะมันไผ่นะถ้าจำบ่ผิด ที่ไว้ไล่ปอบนะพี่น้อง กินคล้ายๆหวานไฟอยู่ ผู้ใดปอบเขาเพิ่นเอาหวานไฟต้องไปฟาดปอบ มันสิออกบ่ออก นี่อ่อนๆครับ โอ้ ปุ่นพี่น้องของกินครับ กะสีลาพี่น้องไปซ้ำนี้นะครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้ เฮ็ด ได้หวานตูมูบได้ปลา ได้ผักหวานแน่ครับ ค่อยพอกันไหมคลิปหน้าครับ บางบ่สิเข้าบ้านก่อน โอ้ปลาอยู่หน้าครับบ่ได้ไปหาไก่หรอกครับหากินอยู่ไฮ่อยู่หน้านะครับ ค่อยพอกันไหมคลิปหน้าครับพี่น้อง โชคดีสวัสดีครับ